อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ศาลพระพรหมค่ะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าทางเข้าเมื่อกี้อีกนะ
อันนี้เรียกว่าบ่อน้ำนะครับ มีทั้งหมด4บ่อครับ ไปดูกัน ทามัชี
บ่อลมอยู่ซ้ายนะพี่
ครับ อันนี้บ่อลมครับ บ่อ มันเขาเรียกบ่อลม ผมก็ไม่ทราบครับเดี๋ยวหาประวัติอ่านก่อน
มีสี่บ่อครับ
4บ่อครับ
มีบ่อดินบ่อน้ำบ่อลมบ่อไฟ
อ๋อเหรอ
ครับ
ฟังสักนิดนึง
นี่ศาลพระพรหมนะคะ จะเป็นขึ้นชื่อของชาวต่างชาติ
อืม
ชาวต่างชาตินิยมมาค่ะ
อืม
แล้วก็ คนไทยก็มาบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วทีนี้ปุ๊บมันจะเป็นแบบเหมือนประมาณทั้งหมด4ธาตุดินน้ำลมไฟอะค่ะ
อืม
ตามความเชื่อถ้าขอสิ่งใดก็จะได้อะไรประมาณนั้นนะคะ อยู่ที่ อำเภอหัวหินค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ประมาณ 15 กิโลได้ ขับรถมาได้ค่ะ ทั้งรถยนต์รถประจำทางก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ค่ะ ก็อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางอะค่ะ มาจากต่างจังหวัด มาจาก ต่างชาติต่างประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่ไม่มาต้องมาสักการะค่ะ
อืม
ถ้าอธิษฐานสิ่งใดก็จะได้สมดังปรารถนาค่ะ
อืม มันไปไหนครับ
ทางนี้จะทางเดินไปบ่อดินครับ
บ่อดินนะครับบ่อดินอันนี้บ่อดินเนาะ
ใช่ครับบ่อดิน
บ่อดินครับ ไฟ นี่ เทียบกับตัวคนนะครับ บ่อไฟครับ
บางครั้งเข้าเป็นรูปหัวใจ